ลองให้รีวิววันนี้เสนอตอนปลั๊กพ่วงสำหรับใช้งานบนรถนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเดินทางไปแคมปิ้งออกต่างจังหวัดบ่อยๆเนี่ยผมว่าเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่น่ามีติดรถเอาไว้อยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันทำให้เราสามารถที่จะเสียบชาร์จอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยได้มากกว่าช่องที่มีมาให้ในรถนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยคืออย่างที่เห็นเลยนะครับว่ามันจะสามารถเสียบปลั๊กได้ถึง สอง ช่อง รวมกับตัวช่อง ยู เอส บี ที่ให้มาอีก สอง ตัวเนี่ยรวมเป็นทั้งหมดถึง สี่ ช่องกันไปเลยทีเดียว เห็นแบบนี้แล้วก็ดูมันน่าสนใจดีใช่ไหมล่ะ ใช่เลยเนี่ยผมก็เลยสอยเอามาลองให้เพื่อนๆดูก่อน เพราะว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันสามารถใช้งานได้ดีขนาดไหน แล้วก็ใช้งานได้จริงอย่างที่เขาระบุเอาไว้หรือเปล่านะครับ โดยอุปกรณ์ตัวนี้นะครับจะเป็นของทาง Baseus เนอะก็จะเป็นตัว Power Inverter ที่จะแปลงไฟจากไอตัวที่จุดบุหรี่นะครับผมซึ่งมันเป็น ดี ซี เนี่ยให้กลายเป็น เอ ซี นะครับ โดยที่จะจ่ายไฟออกมาได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์เลย อ่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันดูก่อนแล้วกันว่าภายในกล่องเนี่ยเขามีเป็นอะไรอย่างไรมาให้บ้าง จริงๆก็ไม่มีอะไรมากมายนะ มันก็ให้มาแค่เป็นตัวของ Power Inverter ธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งเนี่ยแหละ พร้อมกับคู่มือที่อยู่ด้านในนะครับ ก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลย การใช้งานเนี่ยก็คือเราก็แค่เอาตัวของเนี่ยตัวเนี้ยไปเสียบกับเข้ากับที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องมันเนี่ยก็จะมีช่องอย่างที่บอกไปว่ามันมีทั้งหมดทั้ง สี่ ช่องนะ ก็เป็น เอ ซี สอง แล้วก็ Type A Type C แล้วก็จะมีเป็นตัวไฟบอกสถานะนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดที่อยู่ทางด้านซ้ายของตัวปลั๊กนะครับ แล้วก็ตรงด้านบนตรงนี้จะเป็นตัวจอ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งหน้าจอนี้สามารถบอกสภาพของแบตรถนะครับ ผมว่ายังดีอยู่หรือเปล่าได้ด้วย ถ้าเกิดว่าสตาร์ทรถมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก ถึง สิบสี่จุดแปด โวลต์เนี่ยแสดงว่าแบตปกตินะครับ ถ้าดับเครื่องก็ควรจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก ถึง สิบสองจุดแปด นะ แต่ถ้าเจอว่ามันต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดหก โวลต์เมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าแบตเตอรี่ของรถเนี่ยก็อาจจะเสื่อมได้ครับ สำหรับวัสดุของไอ้เจ้าตัวปลั๊กพ่วงตัวนี้เนี่ย อันนี้ก็จะมาเป็นพลาสติกด้านนอกนะครับ ผมก็คือเป็นตัว เอ่อ พี ซี กับ เอ บี เอส ก็จะไม่ติดไฟนะครับ ถ้าเป็นพลาสติกลักษณะแบบนี้ แล้วก็พอร์ตต่างๆ ตรงนี้เนี่ยก็คือตัวพอร์ต ยู เอส บี เอ กับ ยู เอส บี ซี นะครับ จะสามารถจ่ายไฟออกมาได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ เมื่อชาร์จที่พอร์ตเดียวนะครับ ส่วนตัว เอ ซี ตรงนี้เนี่ยสามารถจ่ายไฟออกมาได้รวมถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ด้านในของเจ้าตัวปลั๊กตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีการระบุว่ามีการใส่ตัวของวงจรต่างๆ เพื่อป้องกันในเรื่องของการใช้ไฟเกินกำลัง ไฟกระชากต่างๆ หรือว่าตัว controller ที่ทำให้ตัวของไฟที่เข้าไปเนี่ยมีความสม่ำเสมอเวลาจ่ายออกมาด้วยนะครับ แล้วก็ที่เห็นว่ามันมีเป็นตะแกรงตะแกรงนี้เนี่ยจริงๆก็จะเป็นตัวช่องลมนะ โดยเขาก็จะมีการใส่เป็นตัวพัดลมเอาไว้ให้ด้วย ในกรณีที่เราใช้งานตัวนี้อยู่แล้วเริ่มมีอุณหภูมิขึ้นไปสูงเกิน ห้าสิบ องศา หรือว่าเมื่อเราใช้งานปลั๊ก เอ ซี พัดลมก็จะเริ่มทำงานนะครับ สเปคทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันดูเลยดีกว่าว่าถึงเวลาใช้งานจริงเนี่ยมันจะทำออกมาได้ดีขนาดไหนครับ โดยเราจะลองเสียบด้วยสายวัดไฟของ Baseus เนี่ยแหละ ที่ลองลองมาหลายงานเนี่ยตัวสายก็อาจจะวัดค่าคลาดเคลื่อนนะครับผมบวกลบที่ สอง วัตต์ครับ ลองเสียบสายชาร์จ Type C to Type C ที่รองรับสูงสุด หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ กับตัว Galaxy Note สิบ เนี่ยไฟก็จะเข้าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง วัตต์นะครับ ส่วนสายชาร์จ Type C to Lightning เนี่ยที่รองรับที่ ยี่สิบ วัตต์ โดยชาร์จกับตัว iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ ไฟก็จะเข้าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง วัตต์ครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าการชาร์จไปใช้ไปเนี่ยเราลองกับตัวพอร์ต Type C แล้วก็จะปรากฏว่ากำลังไฟของตัว Android เนี่ย จะลงไปอยู่ที่ หกถึงเจ็ด วัตต์เลย ส่วนตัวของ iPhone สิบสอง Pro Max เนี่ยก็จะยังคงที่อยู่ที่ ยี่สิบสอง วัตต์ตลอดเวลาครับ ลองเสียบสายชาร์จ Type C to Type C หนึ่งร้อย วัตต์เข้ากับตัวโน้ตบุ๊ก Baseus แล้วก็ตัว Mac เนี่ยไฟก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก วัตต์นะครับ จากที่เราลองเสียบสายชาร์จ Type A to Type C กับตัว Galaxy Note สิบ Plus นะครับ ไฟเนี่ยก็จะเข้าอยู่ที่ประมาณ สิบห้า วัตต์ แล้วถ้าชาร์จ สอง พอร์ตพร้อมกันเนี่ย อันนี้เราลองด้วย Type C to Type C หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ กับตัว Galaxy Note สิบ Plus แล้วก็ Type C to Lightning ยี่สิบ วัตต์นะครับผมกับตัว iPhone สิบสอง Pro Max ไฟที่เข้าแต่ละเครื่องเนี่ยก็จะลดลงนะครับ โดยเข้าแต่ละพอร์ตเนี่ยครึ่งๆเลย รวมๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณพอร์ตละ สิบ วัตต์ ไม่เกิน สิบห้า วัตต์ครับ
ไม่ไฟมันไม่เข้าอ่ะทำไมอ่ะ อ๋อ นี่ต้องกดก่อนนะ
และการชาร์จ เอ ซี เนี่ยหลายคนเอาไปใช้นะครับ ก็อาจจะคิดว่า เออทำไมไฟไม่เข้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าต้องกดปุ่ม power ค้างไว้ก่อนนะครับ เครื่องถึงจะปล่อยไฟเข้ามานะ โดยการใช้งานปลั๊ก เอ ซี เนี่ยตัวพัดลมระบายความร้อนก็จะทำงานด้วย เพราะว่าการจ่ายไฟเยอะเนี่ยก็ต้องระบายอากาศไม่ให้ตัวปลั๊กร้อนเกินไปนะครับ ซึ่งก็จะมีเสียงดังในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ถึงกับดังจนหนวกหูนะ ส่วนการจ่ายไฟไปที่โน้ตบุ๊กเนี่ย อันนี้ก็จะค่อนข้างเสถียรอยู่นะครับ ที่ประมาณ ห้าสิบหกถึงห้าสิบแปด วัตต์ อันนี้ก็ตามสเปคตัวอะแดปเตอร์ที่เราเสียบอยู่นะ แล้วเราก็มีลองใช้กับตัว charger ที่เป็น หนึ่งร้อย วัตต์ เป็น Type C สาม พอร์ตตัวนี้ด้วยนะครับ ก็อาจจะเจอว่าไฟมีความไม่สม่ำเสมออยู่เหมือนกันนะ
ตัวนี้มันจริงๆตามสเปคถ้ามันเสียบสามช่องเนี้ยมัน มันก็ควรที่จะได้เป็นสี่สิบห้า สามสิบ ยี่สิบอะนะ แต่ว่าอันนี้มันวิ่งไม่เต็ม ก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวเอ่อว่ามันเกิดจากการที่แบตของแต่ละตัวเนี่ย คือมันเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ มันก็เลยไฟเข้าจะน้อยๆหน่อยนะครับผมอย่างตัวเนี้ยแทนที่มันจะวิ่ง สี่สิบห้า มันก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ สามสิบอะนะ หรือมันก็อาจจะเป็น สามสิบ สามสิบ แล้วก็สิบนะครับ มันก็เลยจะออกมาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ แต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือไอ้ตัวตัวโวลต์เนี่ยมันจะค่อนข้างกระดิกพลิกพอสมควรเลยตั้งแต่ร้อยเนี่ยร้อยสิบสี่ขึ้นไปถึงร้อยสิบเก้า ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบสอง คือมันไม่นิ่งเท่าไหร่นะตัวเนี้ย
เท่าที่สังเกตเนี่ยกำลังไฟที่เข้าแต่ละเครื่องก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับตามเงื่อนไขการชาร์จของแต่ละยี่ห้อนะถ้าเกิดว่าใครซื้อไปใช้กับยี่ห้ออื่นๆเนี่ยกำลังไฟอาจจะได้ไม่เหมือนกับที่เราทดสอบได้อยู่เหมือนกันส่วนการใช้งานพร้อมๆกันเนี่ยอันนี้ไฟก็จะแยกเป็นสองส่วนนะครับก็คือตัว ยู เอส บี แล้วก็ตัว เอ ซี ตรงนี้เนี่ยก็จะได้ผลตามที่เราทดสอบไปข้างต้นเลยครับและเมื่อเราทำการใช้งานเต็มทุกพอร์ตเลยเนี่ยไม่ถึงสองนาทีไฟก็ตัดครับ เอ ซี ไม่ทำงานเลยข้อควรรู้อย่างหนึ่งที่เราขอบอกไว้ก่อนนิดนึงแล้วกันว่าไอตอนที่เราทดสอบอยู่เนี่ยทำไมเราไม่ได้เอาไปทดสอบกับพวกของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆอย่างพวกพัดลมเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าไอตัว Power Inverter ที่เราซื้อมาตัวนี้เนี่ยเราซื้อเป็นสเปคผิดสเปคผิด
สเปคผิด
ผิดยังไงคือถ้าเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ในบ้านเราเนี่ยคือไฟต่างๆที่มันแปลงออกมาเนี่ยมันจะต้องเป็นตัว สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเราดันซื้อมาเป็นตัว หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะมันก็เลยจะไม่สามารถทดสอบได้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดได้วิธีการดูอย่างหนึ่งว่ามันสามารถรองรับกับการใช้งานเป็น หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ตรงนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยก็ลองไปดูที่ตัว Input ถ้าอะแดปเตอร์ตัวไหนที่มันรองรับเนี่ยว่ามันเขียนว่าเป็น หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับอันนี้ก็สามารถรองรับไฟที่ตัว หนึ่งร้อยสิบ แบบนี้ได้แต่ถ้าในกรณีที่เขาเขียนว่ารองรับ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ เท่านั้นเนี่ยอันนี้ก็รู้เลยว่าถ้ามาใช้กับไอ้แบบนี้เนี่ยพังได้นะครับแล้วก็เรื่องต่อไปนะเป็นเป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งละกันที่อาจจะมีคนตั้งคำถามมันไว้ค่อนข้างเยอะแหละก็คือจะเป็นเรื่องของความเสถียรของไฟที่ไอตัว Power Inverter ตัวนี้เนี่ยสามารถจะจ่ายออกมาได้นะครับผมเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคือไฟที่มันจ่ายจ่ายออกมาเนี่ยโดยเฉพาะจากตัวรถยนต์นะครับผมมันอาจจะออกมาแล้วมันจะไม่ค่อยเสถียรขนาดนั้นซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่เอาไปต่อใช้กับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้พวกอุปกรณ์เราได้รับความชำรุดเสียหายหรือว่าแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะเสื่อมเร็วได้โดยตัวกระแสไฟที่มันออกมาที่มันจะดีหน่อยถ้าเกิดว่าเป็นการชาร์จจากแหล่งที่ดีๆนะครับอย่างพวกไฟบ้านเนี่ยก็มันจะเรียกว่าเป็นตัว Pure Sine Wave เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ที่เขาระบุเอาไว้บนกล่องเนี่ยมันจะเป็นระดับของตัว corrective wave เข้าใจว่ามันอาจจะไม่ได้แบบถึงกับไม่เสถียรเหมือนกับพวกเครื่องปั่นไฟต่างๆนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เนียนเหมือนกับตัว Pure Sine Wave นั่นเอง ตรงนี้ถ้าเกิดว่าจะเอาไปใช้เนี่ยยังไงก็ควรเอ่อเป็นข้อควรรู้อย่างหนึ่งละกันว่ามันอาจจะมีผลกระทบบ้างกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ คือถ้าเกิดว่าอยากได้เป็นพวก Pure Sine Wave เลยเนี่ยที่เขาพูดพูดกันเนี่ยนะครับผมก็ใช้เป็นเนี่ยชาร์จจากไฟบ้าน หรือว่าเป็นพวกจาก power bank เอา ก็จะได้ไฟที่มันเสถียรแล้วก็ถนอมพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ดีกว่านะครับ ซึ่งไอตัว corrective wave เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันจะดีหรือมันจะเนียนน้อยกว่าตัว Pure Sine Wave ขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดอยากจะรู้จริงๆเนี่ยน่าจะต้องใช้เป็นตัวเครื่องมือที่ชื่อว่า oscilloscope มาทำการวัดไปเลยอะแต่เราก็ไม่มีอะนะ เห็นมีคนบ่นกันหลายคนแล้วไงว่าเฮ้ยเอออุปกรณ์บางอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ไปกระแสมันไม่เสถียรมันไม่ดีอะไรพวกนี้เนี่ยคือเราก็พูดยากไง ถ้าเกิดว่ามีตัวนี้มาเพื่อที่จะมาวัดแบบเนี่ยทั้ง ที่ชาร์จบนรถทั้งนู่นทั้งนี่ได้จริงๆก็อาจจะ ทำให้มาตอบโจทย์มาตอบคำถามที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าก็เห็นมีคนพูดอยู่เหมือนกันว่าจริงๆการชาร์จแบตบนรถซึ่งก็เอายกยกเรื่องความเสถียรของของกระแสไฟตรงนี้แหละมา มาพูดกันนะครับแต่ก็มีคนบอกอีกเหมือนกันนะว่าหลังๆมาเนี่ยเขาก็มีการ พัฒนาปรับปรุงในพวกเรื่องของเอ่อการใช้ไฟบนรถเนี่ยไปในระดับหนึ่งแล้วจะชาร์จไฟด้วยไอ้พวกพอร์ต ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี ที่อยู่บนรถมันก็ ไม่ได้มีผลกับ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดนั้นเหมือนกันซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเป็นอย่างนี้ทุกคันหรือยังอะเนาะ ก็ ถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยว ไปหาตัว oscilloscope มาลองเอาไปมาใช้วัดเล่นกันดูดีกว่านะ ดีไหม ก็เดี๋ยวขอเอาข้อมูลที่เราไปรวบรวมจากแหล่งต่างๆที่เขามีเขียนเตือนเอาไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานตัว Car Charger หรือว่าตัวของ Power Inverter ที่ใช้บนรถแบบนี้เนี่ยเอ่อเอามาเล่าต่อให้เพื่อนๆฟังนิดนึงละกันเพราะว่าก็น่าจะเป็นทิปที่ดีในการใช้งานเพื่อที่จะถนอมอุปกรณ์ของเราไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ตหรือว่าโน้ตบุ๊กของเราอะเนาะ ก็อย่างแรกเลยเนี่ยคือเขาจะบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เสียบใช้งานเจ้าตัวอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ย หลังจากที่ทำการสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับเพราะว่าในช่วงสตาร์ทเครื่องใหม่ๆเนี่ยไอตัวไฟกระแสไฟต่างๆเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยเสถียรขนาดนั้นให้รอเครื่องมันวิ่งไปแล้วก็ไฟเนี่ยมันเริ่มนิ่งก่อนเราค่อยเริ่มชาร์จอันนี้ก็จะทำให้อุปกรณ์เราเนี่ยมันจะได้ไฟที่มันเสถียรขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยไอ้พวกที่เสียบชาร์จพวกนี้เนี่ยไม่ควรที่จะเสียบทิ้งเสียบค้างเอาไว้อยู่ ตลอดเวลานะครับควรจะสตาร์ทเครื่องเมื่อไหร่ค่อยเสียบ แต่จริงๆผมมันมันมันก็ค่อนข้างลำบากอะเนาะ ส่วนตัวก็จะเสียบชาร์จทิ้งเอาไว้ตลอดเวลาเลยอะ แต่ตัวนี้ด้วยความที่มันก็น่าจะกินไฟในระดับหนึ่งผมว่าจริงๆถ้าใช้เสร็จแล้วยังไงแต่ละครั้งเนี่ยก็ควรที่จะดึงมันทิ้งสักนิดหน่อยก็น่าจะดีนะครับพอเราสตาร์ทรถเสร็จปั๊บเนี่ยก็เสียบตัวนี้เข้าไปใช่ไหมแต่ตอนก่อนที่จะเสียบตัวนี้เข้าไปกับที่จุดบุหรี่เนี่ยก็เห็นแนะนำกันว่าไอ้พวกปลั๊กเบิร์กพวกนี้เนี่ยก็ให้เสียบให้เรียบร้อยไปก่อน ก็อาจจะช่วยทำให้ปลอดภัยกับคนเสียบอย่างเราเนี่ยมากกว่าที่จะแบบพอเสียบปั๊บแล้วเราค่อยมานั่งเสียบทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นการช่วยป้องกันไฟกระชากได้และอย่างไรก็ดีแม้ว่าตรงนี้จะมีช่องให้เสียบอยู่ทั้งหมดเนี่ยถึงสี่ช่องนะครับแต่ ก็ไม่ควรที่จะใช้ให้มันเต็มเหนียวขนาดนั้นน่ะทางที่ดีที่สุดเห็นว่าก็แนะนำกันว่าใช้กันสักประมาณสองช่อง ก็น่าจะโอเคแล้ว นอกจากว่าไอ้ตัวที่เราจะมาเสียบเนี่ยอาจจะกินไฟน้อยๆหน่อยเนี่ยอันนี้ก็อาจจะใช้หลายๆช่องพร้อมกันได้นะแต่ถ้าเกิดว่าแต่ละอันเนี่ยกินไฟหนักๆทั้งนั้นเลยเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงเกินไปอีกอย่างหนึ่งก็คือทางที่ดีระหว่างที่เราทำการชาร์จอยู่เนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างจะแนะนำกันนะว่าไม่ควรที่จะใช้ไปชาร์จไปนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติก็ได้นั่นเอง ส่วนใครที่มีคำถามว่าเฮ้ยเออถ้าเกิดว่าใช้เป็นอุปกรณ์แบบนี้แล้วมันจะทำให้ตัวของแบตเตอรี่เสื่อมเร็วหรือเปล่าเนี่ย อันนี้จากการที่ไปหาข้อมูลมานะครับผมก็เห็นมีเขียนอยู่ในทางเว็บข่าวอย่าง Spring News นะครับว่าไปถามจาก ทางอาจารย์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับผมของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เอาไว้ก็เห็นว่าสามารถใช้งานได้ในกรณีที่ชาร์จมือถือเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่ามันใช้ไฟค่อนข้างน้อยน่าจะไม่ได้มีผลอะไรกับตัวแบตเตอรี่แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้เป็นไฟเยอะๆหน่อยเนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องระวังกันนิดนึงละกันก็อาจจะมีผลได้นะครับ แล้วก็ตอนใช้ไฟยังไงเนี่ยก็ควรต้องใช้เป็นพวกอุปกรณ์ที่มีทั้งสายหรือว่าเป็นตัวของตัวหัวชาร์จตรงนี้เนี่ยที่มันมีคุณภาพนิดนึงละกันอย่าใช้แบบราคาเน้นที่ถูกๆเพราะว่ามันอาจจะ มีผลนะครับที่จะทำให้อุปกรณ์ของเราเนี่ยได้รับความเสียหายหรือว่าเสื่อมสภาพไปได้รวดเร็วนั่นเอง ก็ค่อนข้างจะย้ำๆเป็นคำนี้แหละนะครับว่าใช้ของไม่ดีของเสียเร็วหรือว่าแบตเตอรี่เสื่อมได้ง่ายนะครับฟังแบบนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า ไอตัวของปลั๊กพ่วงตัวนี้ที่ใช้เสียบกับบนรถเนี่ยนะ ถ้าซื้อไปก็ ไม่ค่อยน่าใช้งานแบบตลอดเวลาขนาดนั้นเหมือนกันนะครับผมทางที่ดี ยังไงก็ควรที่จะใช้ชาร์จกับพวกของ power box power bank อะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ย เพื่อความเสถียรของไฟเนี่ยก็น่าจะดีกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยอาจจะเลือกใช้เป็นทางเลือกเสริมในกรณีที่เป็นกรณีฉุกเฉินจริงๆแบตหมดจริงๆก็เอามาใช้งานได้แต่ไม่ควรใช้งานตลอดเวลานะครับอ๋อจริงๆเดี๋ยวเรากำลังจะมีเป็นตัวของ power box มาแนะนำเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งนะครับก็ หลังจากตัวแรกที่เราเอามาแนะนำแล้วมันก็อกหักดังเปาะไปก่อนหน้านี้นะว่ามันใช้งานไม่ค่อยได้แต่ตัวนี้ดูแล้วน่าจะโอเคขึ้นถ้าใครกำลังรออยู่กำลังหาอยู่เนี่ยกด subscribe รอเอาไว้กันได้เลยนะครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้ว ก็ แทบจะเป็น ตัวแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานเจ้าตัวที่ชาร์จที่จุดบุหรี่บนรถไปแล้วนะครับ ก็ว่าถ้าเกิดว่าข้อมูลตรงส่วนไหนใครอยากจะแนะนำเพิ่มเติม หรือว่าใครเคยใช้เจ้าตัวของเอ่อ Power Inverter ตัวนี้มา แล้วมีอะไรอยากจะบอกเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม เอ่อแล้วก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปบอกคนอื่นกันด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่ออย่าลืมกด subscribe กับ channel ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยน่าจะไปแล้ว ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ